สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ มาพร้อมกับของที่ มีแต่คนขอเข้ามานะครับ อย่างกางเกงยากุซ่านั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยกางเกงยากุซ่าไม่ได้กลับมาแค่ ชุดยากุซ่านะครับ มีชุดอื่นกลับมาด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีชุดอะไรบ้างนะครับโอ้วันนี้ทำไมเสียงไม่ค่อยมีเลย <coughs> นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนที่กลับมารอบนี้เนี่ยมีการันตีด้วยนะครับ เราก็กลับมาแบบไม่ยากเลยนะครับ เริ่มกันที่ชุดอะไรก่อนดี ชุดจะมีทั้งหมดหกชุดนะครับ แต่ว่าขอเอามาให้ดูแค่ ห้าชุดนิดๆสี่ชุดนิดๆเพราะว่าอะไรเพราะลืมแอดมานะครับ ชุดแรกเลยความจริงก็คือชุดนี้แหละนะ เป็นชุดคนป่าผู้หญิง ซึ่งจะมีทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันก็คือตัวเสื้อตัว กระโปรงนะครับ แล้วก็ตัวทรงผมพร้อมกับเหมือนเป็นคล้ายๆหูหรือโบว์สักอย่างนะ แต่ว่าพี่ไม่ได้แอดมา เพราะฉะนั้นพี่จะมีกระโปรงให้ดูอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย ไม่ค่อยได้เล่นตัวผู้หญิงไง ก็เลยแบบ เอ้ย คิดว่ามีอยู่ในตัวแล้ว แต่ว่าลืมไม่มี เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อให้ดูนิดนึง จะได้เห็นชัดๆ นี่ก็ได้ อ่า นี่เป็นกระโปรงนะครับ กระโปรงคนป่า นี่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 อ่ะ โอเค นะครับ จบ ตัวแรก ง่ายๆ ตัวที่สองนะครับ ถ้ามีกระโปรงคนป่าผู้หญิงเราก็ต้องมีคนป่าผู้ชาย นี่อันนี้มีทั้งตัวเนื่องจากว่าใช้ตัวผู้ชาย นะครับ หมุนให้ดูก่อน ชืบ ชุดนี้จะมีสามชิ้นด้วยกันนะครับ สามชิ้นด้วยกันก็คือเสื้อกางเกงเราก็ ทรงผมนะครับ ทรงผมกะลาครอบหัวตัวนี้นะ เสื้อและกางเกงขอเปลี่ยนเสื้อให้ดูจะได้เห็นชัดๆ นี่ อันแรกก็คือทรงผมนะครับกะลาครอบอย่างที่บอกไป เป็นทรงผมที่พี่ว่าน่าจะหาที่สุดละของตัวผู้ชาย นะครับ ลองมากันนี้ นะ นี้ผู้พงไพร ตัว กางเกงนะครับ เรียกว่ากางเกงได้เปล่าก็ไม่รู้นะครับ เป็นผ้า ผ้าผ้าผ้าหนังเสือดาวแล้วกันนะ ตัวนี้ ก็ประมาณนี้แหละ ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับ <laughs> ก็มันเป็นชุดคนป่าเนาะ ส่วนตัวเสื้อนะ ใส่กันดี อันนี้ก็ได้ เป็นเสื้อเสือดาวเหมือนกัน ถ้าเราแบบว่าเอ้ยไม่อยากเป็นคนป่าเราก็เปลี่ยนได้นะครับ สมมติ ใส่ชุดนี้แต่ไม่อยากเป็นคนป่าอยากเป็นอย่างอื่นแทน เรามีทางเลือกให้ท่านครับ เป็นฤาษีได้นะครับ แต่การที่เป็นฤาษีเนี่ยก็สมควรจะมีหนวดนิดนึงนะครับ แต่เขาจะแบบไม่ขลัง หายหนวดหายหนวดขาวหาย อืมนี่ดู เป็นไง มีดูเป็นผู้มีความแก่กล้าทางวิชาเนี่ย นะใครอยากเป็นฤาษีชนะสี่ชนะสี่ก็ไปเล่นได้นะครับ ต่อมาชุดต่อมาจะเป็นชุดง่ายๆหน่อยนี้ก็เป็นชุด สูทผู้ชายนั่นเองนะครับเป็นชุดสูทสีดำ นี่ตัวนี้ก็จะมีสามชิ้นนะครับมีเสื้อกางเกงรองเท้าหมุนให้ดู ตึง ตึง เปลี่ยนกางเกงสิ part แรกก็เป็นเสื้อสูทนะครับเสื้อสูทธรรมดา part ที่สองก็เป็น รองเท้า สีดำมีลายหมุดสีทองนิดหน่อย แล้วก็มีส่วนที่เป็นกางเกงนะครับ กางเกง กางเกงขาจะเตอร์ๆหน่อยนะเป็นแฟชั่น เนี่ย เอา อีกสองตัวนะครับก็คือ นี่ไม่ใช่อ้าวผิด อยู่ไหนนี่อ่ะ ชุดยากุซ่าทั้งชายทั้งหญิงนะครับมาเป็นเซตเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีแยกชิ้น มีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะก็คือตัวเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมนะครับ นี่ ส่วนใหญ่เห็นเราชอบใส่แต่กางเกงกับรองเท้ากันใช่ไหมเซตนี้ สำหรับภาษาที่เขียนอยู่นะครับตัวคันจิที่เขียนทั้งสองข้างนะครับบอกเลยว่าอ่านไม่ออกนะครับใครอ่านออกแปลให้ด้วยนะ นี่ เดี๋ยวรีวิวทีละชิ้นบ้างปั๊บ ปั๊บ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 ปิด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  อ่านี่ เสื้อนะครับจะเป็นผมสั้นพร้อมกับผ้าโพกหัวนี่ ชิบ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  กางเกงนี่ของเด็ดนะกางเกงผู้หญิงก็จะเป็น กางเกงขาประมาณแบบขาสามส่วนนะมีลายภาษา คันจิเป็นอักษรคันจินะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าอ่านไม่ออกเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปใครอ่านออกบอกด้วยตรงนี้จะมีหน้ากากนะครับเป็นหน้ากากจิ้งจอกแบบญี่ปุ่นนะตัวนี้ สวยน่ารัก ชิบชิบชิบ ตรงข้อเท้านะตรงน่องมีลายสักด้วยเป็นคล้ายๆรูปดอกบัวหรืออะไรสักอย่างนะ part ที่เหลือนะครับ part ที่เหลือ โถสงสารจังแต่ว่าอันนี้มันหาเจอก่อนก็เลยเอาไปแล้วกัน อ่ะ part ที่เหลือ part บนก็จะเป็นเสื้อนะครับข้างในนี้จะเป็นแบบผ้าพันแผลมาพันพันไว้เหมือนแบบญี่ปุ่นเมื่อก่อนเขาจะใช้ผ้าพวกนี้พัน นะครับ นี่แล้วก็มีรอยสักอยู่ ส่วนข้างล่างนะก็จะเป็นรองเท้าที่เหมือนเป็นเกียร์นะใส่ถุงเท้าด้วยตัวนี้ ของผู้ชายกันบ้างดีกว่า ของผู้ชายที่ใครนะ เอ็ม ที พี อ่า นี่ครับสำหรับผู้ชาย สี่ชิ้นเช่นเดียวกันเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผม หมุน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  หมุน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 อ่า part แรกนะจะเป็นตัวเสื้อนะอันนี้ผู้ชายจะมาพันตรงเอวนะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพันไว้ทำไมเมื่อก่อน นะ เป็นผ้าพันเอวข้างในข้างนอกก็จะเป็นเสื้อกั๊กนะครับมีรอยสักอะไรตามท้องเรื่องไปนะข้างหลังก็มีตัวอักษรคันจินะครับซึ่งอ่านไม่ออกเช่นเดียวกันส่วนรองเท้านะรองเท้าอันนี้ก็เป็นรองเท้าคล้ายๆ เหมือนเป็นถุงเท้าอะ ที่แบบใส่หนีบๆอะแต่ว่ามันเป็นรองเท้านะ นันยางหรือเปล่าไม่ใช่ อีกสองส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นส่วน เสื้อและกางเกงนะครับไอตัวหัวและกางเกงทรงผมก็จะเป็นผ้าโพกหัวเช่นเดียวกันกับผู้หญิงอันนี้ก็จะเป็นทรงผมที่เสยไปข้างหลังนะครับผมยาวหน่อยจะเสยไป ส่วนกางเกงนะของดีของเด็ดก็คือตรงนี้นี่เอง เป็นกางเกงที่คล้ายๆตัวผู้หญิงแหละนะครับแต่ว่าของผู้ชายเนี่ยจะเปลี่ยนจากหน้ากาก จิ้งจอกเป็นหน้ากากยักษ์ครึ่งหน้านะครับเป็นหน้ากากยักษ์ครึ่งหน้าข้างล่าง ใส่กับอะไรก็สวยใช่ไหมกางเกงตัวนี้ ถ้าอยากได้ไม่ยากเลยนะครับมาแล้วนะในกล่องโทเค็นนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีการันตีเนื่องจากว่าอยู่ในกล่องโทเค็นกล่องละยี่สิบห้าเพชรเท่านั้น เริ่มขายตั้งแต่วันที่สามสิงหาคมยาวไปจนถึงวันที่สิบสามสิงหาคมนะครับเป็นเวลาสิบสี่วันด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้ก็มานะครับสำหรับชุดยากุซ่าทั้งชายหญิงเนี่ยราคาหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับชุดสูทนะครับราคาแปดสิบโทเค็นแล้วก็ชุดคนป่าราคาเพียงแค่สี่สิบโทเค็นเท่านั้น อย่าลืมไปจัดกันได้ พอจบดีกว่านะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ
It's all in the mind.